สุขุสุขคนเนาะยินดีตอนหับข่าวสู่สองพรบิไลทีเฮด,ดีเนาะมันนี่กไ็ได้มาพบมาพ่อกันคือเกล้าทุกคนนี่ยยูให้อย,อยูหน้าคือเกล้ามันนี่กันเนาะไห้ลงมานามันนี่ก็ให้ลงมานาเพื่อว่าสีพาทุกคนนี่ไปคนคู่มันเนาะไปคนคู่มันทุกคนอะ คนครูมันปลูกมันเกลวนะเนาะหรือว่ามันแหล่บานเฮานี่แหละสิเป็นคนกระเพาะนะวันนี้เนาะนี่ก็กําลังสิเริ่มไปเนาะต้องมาแต่เช้ากันเลยทุกคนนะนี่ก็หากําลังกินข้าวแล้วเนาะก็สิได้ไปคนต่ตอต้นแรกกัสิได้ปลูกเนาะต้นแรกนี่แม่นเฮาสิได้ปลูกไปก็เลยน,นะทุกคนนะตอนนี้ก็แดดออกแล้วสวยเลยต้องมาแต่เช้ากันก็ไดส้สองสองคำพูด ขึ้นมากินข้าวเส้านี่เขาเองก็กับพอเนอะก็ได้ลงมาก้คนคูปลูกมันเนาะก้นดินเห็ดเป็นคูปลูกมันอยู่ให้อยู่สวนไปละยากี่คมปมป่าเนาะ นี่เขาลงมาแต่เสาเนาะงมันนี่แดดละโซนนี้กัลงมาแต่ห้าโมงเขาก็กลนได้สามสี่คนะูแล้วที่คนปลูกมันมันแก้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้พ่อฝนกำลังกลน,นอยู่ตอนแรงสิได้ปลูกเนาะตอนแรงสวยมากระบแดดทุกคนเนะลยออนไลน์ Right. ดเดดแล้วส่วนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกมาให้กระบอแห้งมาได้เนาะประมาณสิบสาวนาทีข้าวสิตายตายข้าวกับสิตายแดดไปแล้วเดดฮอนไลกับพอสองคนเนาะมัน ลองเบิ่งปีแรกเนาะนีน่เป็นปีแรกที่ว่าได้ปลูกเนาะเบิ่งว่าผลมากผลมันเสียด,ดีสัมเดีเนาะขึ้นกับดินเนยินก็จักสวง,งามสัมเดียยินโคกเนาะลองเ็ดเบิ่งกับะพอเนาะเปนปลูกแต่มัน ปลูกแต่มันอย่างเดียวเนาะมันแล่ทุกคนมันแล่เนาะมันแล่มันแ,นนแนก้วน,นี่แหละนี่แหละปัญหามันมีแหลหาก็เลยปลูกผักปลูกหญ้าไปเิแหละเราได้กินได้ขายไปน้ำเนาะนเห็ดก็บ่มีแหลหา ใครก็อยู่ที่ซื้อดินก็มีกวางๆูงนะ่ะบ้านเฮาที่ว่าเฮาหันมาใส่ให้มันเป็นประโยชน์เนาะบม่ปว่วยมันเป่าวางแล้วต้องได้ปลูกพักปลูกหญ้าไปสิแล้วเนาะบ้านเฮาปลูกฟางเลี้ยงสัตว์ เมื่อยอยู่เนอะเด็กก็ซูไว้เนาะตอนนี้พอบนกำลังกลนเนอะจากหากัตหกตอกหักไม้กล็ลายทุกคนเลยบ่เป็นลูกผู้ดีที่มีการศึกษาเนะแต่เป็นลูกสาวหายาวนาที่มีกินมีไส้เนี่ยแหละทุกคนนะ อยู่ง่ายกินง่ายโมเห็ดใหนไปเดือดทุกคนเนะาะปลายูโดงไม่กับปลากับโดงเสียงนกเสียงนูงเงนง๋เออมาลายทุกคนมาลายคนครูกับฮากระเล้วเนาะคนครูมันกน มานั่งเศร้าเมื่อยเนาะอยู่ห่มมากันแล้วไปตอนแรงกับสิได้ปลูกมันอ๋อถึงว่ามาหอดตอนนี้เอากระสิได้พาทุกคนไปปลูกมันกันแล้วเนาะช่วงตอนแรงทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณสองโมงป้ายเนาะเอากระสิได้พาทุกคนไปปลูกมันกันแล้วเนาะ หลังจากที่ว่ากินข้าวเที่ยงแล้วก็เสามีแห้งเนาะก็สิได้สู่งานต่อทุกคนน่ะไปปลูกงานเนาะมันทรงกระสอบไปได้ทุกคนนะมันนี่เนาะที่ว่าครูเ่าก็บคน,ลนะน,น,คนแล้วงเลยเนาะตอนเสาร์นะคนแล้วงแล้วนี่แต่ตอนแรกเราสิได้ปลูกเนาะว้าวตอนเสาร์นี่เอาบริปลูกกับคนคูเนาะหยาคนคูเนาะแล้วก็บัันสิ์ปลูกกัมันกัน บัทันอย่ามันเหี่ยวแน่น่ะมันกระหักปลูกตอนแรกเนาะแดดมันก็บสีบดเบ็ดอ่อนก็สีบัเหี่ยวไม่ได้มันกอ่ะสัตวรลายหากสิฟ้าทุกคนไปปลูกเลยมันเลยเนาะอ่ะไปกันเลยทุกคนคือมันอันนี้แหละทุกคนเลยที่ว่าสเจะไปปลูกเนาะเ้าก็ได้ตัดเนาะที่วันไล่เตะ เขาได้ตัดครึ่งเนาะมันเละหรือว่ามันเกี่ยวเนาะเขาได้ตัดครึ่งท่านี้ก็ตัดครึ่งเรียบร้อยเนาะกำลังสิเกียมไปปลูกแล้วเนาะตอนนี้ยหดน้ำมันก่อนเพื่อให้มีมความซุ่มซื่นเนาะที่ว่าชอบหนึ่งเลยเนี่เดี๋ยวหาสิพาทุกคนไปปลูกกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็กา้สิปูกแล้วแล้นะทุกคน่ะอนนี้ก็กาสิเลี้ยกันแล้วเนาะ สองแถวสุดท้ายทุกยามเลงเนาะแดดขนาดแดดบ่บดเลยคยวอ้เนาะ ดินกระ벙งามทุกคนเลยดินดากดินแข็งดินบ่ซุม่มเนาะฝนบ่ตก,กนะให้ตกมากกับอกแห้ง พี่สะพ่อ,พอกับท่าแม่เป็นกำลังปลูกปลุกได้ สมเนาะพอ็นได้เอามาปลูกซับซะอีกเนาะดินดาอักตินเหนียวเานาะตินง,งาม ต้นไม้เมนตุ่เทวาปลูกก่อนเนาะฮะเพื่องยอดอ่อนขึ้นมาปลูกได้ประมาณจากถิดแล้วพอน่อดเดือนละตัวมันป่งยอดขึ้นมานะน,นี่ก็ปลูกกำลังใกล้เสร็จแล้วแะไรเนาะ นี่เป็นปลูกช่วงยามแรงเนาะคููที่ว่าคนมือเสาร์นี่นได้ทุกคนฮะครูเนาะที่ว่าได้ปลูกแล้วสำเร็จไปแล้วตัวนี้เป็นยังซ้ำเนาะตัวมันเรือเมันนไงปลูกใส่ปลูกลำปลูกลำตัวเก่าเนาะตัวนี้มีามน,มนมมายคนกำลังปลูกอยู่ cho đi xa một phần xàm xe tàu cao ý ừ. này cái đồ còn nữa còn phụ ý không เห็ลกหัวมันนี่ค่ะสีส้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองเนาะสวงยำนาวพอดีทุกคนนะสมิมินผูกมินกินเนะเาะได้กระคายนำจำนวนหนึ่งจากสีได้คลายโบกแล้ะทุกคนนะลูกเบิงเนาะปีแรก มันหอนเนาะหอนไรอ่ะถึงว่าภารกิจมันนี่เนาะที่ว่ามาปลูกมันเนาะ ที่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีท่านผู้ชมที่ว่าตอนนี้เราก็ได้ปลูกแล้วเป็นที่เหยมหอยแล้วเนาะมาวันนี้อยเองกับสิได้ขอจบคลิปเป็นเพียงนท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะแล้วคลิปน้พาพอกันใหม่ทุกคนนะสิะได้เมื่อปานเมื่อซองกัน,ลเ,นเลยเาะคำเลยครคำแรง ก็ขอบใจบทุกคนที่ติดตามเลยครับสมแต่ต้นจนจบเนาะฮัมบายบายทุกคนแล้วคลิปหน้าพอกันไหมเนาะ